ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sak Samethemoon นะครับวันนี้ผมก็มีเวลาออกมาแคมปิ้งแล้วนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ไปแคมปิ้งประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ นี่อุปกรณ์ที่ผมจะมานะครับ วันนี้เราก็มาที่ นี่นะครับ หมู่บ้านเหล่าซูนอกนะครับ ปงดอนแจ้ห่มลำปางนะครับผมวันนี้พี่เพชรกลับมาบ้านนะครับพี่ลูกจากกันนะครับอันนี้กลับมาบ้านผมก็ถือโอกาส ติดรถแกมาด้วยนะครับมาเที่ยวบ้านแกนะครับแต่วันนี้ผมก็จะออกไปกางเต็นท์ในสวนของน้าแกนะครับมีสวนข้างหน้านะครับ เลยพาไปดูทางนะครับไออุปกรณ์ทานเลยครับ และอุปกรณ์เราเดี๋ยวผมขอไปกางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงสวนน้าพี่เพชรแล้วนะครับ ก็จะเป็นสวนส้มสวนอะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับปลูกหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลือกสถานที่เป็น เมื่อกี้มา survey ไว้ก่อนแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ผมไปกางนะครับก็จะเป็น หน้าน้ำตกเล็กๆนะครับน้ำตกนี้ก็จะมาจากธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับขอข้ามแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ อุ๊บ โอเคนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ อุ๊บ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกางตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวหันหน้าเต็นท์เข้าไปที่น้ำตกนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับเป็นสวนนะครับ แต่ หมู่บ้านก็อยู่ข้างในนะครับหมู่บ้านที่เราออกมาตะกี้นะครับ แต่ผมชอบแบบความสงบนะครับมาอยู่มากางเต็นท์นอนคนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยว มันก็จะเย็นแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะทำ เริ่มกางเต็นท์เลยนะครับการทำที่พักทำเริ่มกางเต็นท์แล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับโอเคลุยกันเต็นท์เลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็เริ่มกางเต็นท์นะครับ ก็ปรับพื้นที่นะครับ นี่เราก็จะทำเป็นเต็นท์นะครับแล้วก็ เราจะก่อไฟตรงนู้นก็ได้นะครับ โอเคไปหาตัดไม้มาเมื่อกี้สองต้นแล้วนะครับ จะไม่เป็นเสาเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมจะไป เอาใบตองมาลองพื้นได้สองใบนะครับสองสามใบนะครับ โอเค ตัดใบตองแป๊บครับ มาถึงก็ค่ำอยู่นะครับ เรามาถึงที่ค่ำนะครับเราก็ต้องรีบทำแข่งกับเวลาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอใบตองสักสองสามใบนะครับไปไว้ปูรองพื้นนะครับ สูงจังวะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ดูนะครับหน้าริมน้ำตกเลยนะครับ ดูจากมุมนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับหน้าน้ำตก นี่ก็จะเป็นเต็นท์ผมนะครับ โอเคครับกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นิดหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะตั้งโต๊ะกับเก้าอี้นะครับเคลียร์ไอ้พวก ฟืนที่จะมาทำก่อไฟนะครับไปข้างหลังนะครับโอเคลุยกันต่อเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค พร้อมนอนเลยนะครับ ดูวิวนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราไปกินข้าว ที่บ้านพี่เพชรตะกี้นะครับ ไปกินกับเรนนาเขานะครับแล้วก็กลับมานะครับเดี๋ยวกลับมานอนเต็นท์นะครับเดี๋ยวผมก็จะติดไฟนะครับหนาวนะครับ กับบรรยากาศแคมป์นะครับ ขอติดไฟแป๊บนึงครับอากาศเย็นนะครับต้องติดไฟเดี๋ยวจะต้มมาม่านะครับติดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมอากาศโคตรหนาวนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะต้มมาม่านะครับ กี่รอบดึกนะครับตอนนี้ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศครับข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตกตกลงมานะครับเดี๋ยวให้ส่องไฟดูนะครับ แอร์เป็นน้ำตกนะครับ เป็นหน้าน้ำตกเลยครับ อากาศหนาวไหมครับต้องก่อไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบดึกนะครับต้มมาม่านะครับกินไม่เยอะนะครับเมื่อกี้กินข้าวมาแล้วนะครับรอบหนึ่ง มือเย็นไปหมดเลยนะครับ อุณหภูมิประมาณสิบองศานะครับอากาศหนาวมากนะครับ มือเย็นมากเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ส่องสัตว์น้ำนะครับ ขึ้นลำธารนะในเห็นปูตัวหนึ่งนะครับ ผมจะลองจับดูว่าจะจับได้ไหมครับ เป็นปูนะครับเห็นไหมครับอยู่ในรูนะครับ ค่อยๆจับนะครับ ได้ปูมาแล้วครับ ปูตัวผู้นะครับ ดูผมที่ปูที่ผมจับได้นะครับ เป็นปูนะครับปูธรรมชาติเลยนะครับ เป็นปูลำห้วยนะครับ ไม่รู้จะมีมันไหมครับ สวยๆเลยครับ ขออนุญาตชิมมาม่าแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้อากาศเย็นมากครับต้องซดน้ำมาม่าร้อนๆนะครับ ครับผมหลังจาก อิ่มท้องแล้วครับตอนนี้ประมาณน่าจะสามทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเล่นกีตาร์อีกสักแป๊บหนึ่งครับประมาณสักเพลงสองเพลงเดี๋ยวก็จะเข้านอนนะครับ มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย มีกระจัดกระจายไป ทุกแห่งหน โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะเข้านอนแล้วครับ อากาศเย็นลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะตื่นเช้าๆนะครับ มาถ่ายอินเสิร์ตได้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ รอดูพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตื่นเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงนะครับ อ้อยหนาวมากครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเช้านี้นะครับผม เช้านี้ก็ตื่นมาสดชื่นเลยนะครับ เราก็ตื่นไม่สายเท่าไหร่นะครับเพราะประมาณเจ็ดโมงครับ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากนะครับผมเมื่อคืนก็นอนหลับฟังเสียงน้ำตกไว้นะครับ ฟังเสียงน้ำไหลทั้งคืนเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปคืนนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็เก็บเต็นท์เก็บของกลับแล้วนะครับ ผม สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปนอนไหนก็ไปดูกันต่อไปครับโอเคเราเจอกันครับบ๊ายบาย